ผม อีกหนึ่งมือนะครับ กับการที่เฮ็ดเวียกแบบ บักคักหนึ่งเลย พูดนะพี่น้องเห็นบ่ สางไผ่ไว้บักหลายเลย นะครับ แล้วก็ต้อง มาเก็บ นะครับ บ่แม่นแค่นี้เด้โอ้อยู่หนทางอีก เราสางออกเพื่อว่า บ่ให้มันถึงสายไฟครับ แล้วก็ไม่ให้มันรก แต่ว่าหลายแห้งเลยครับ อันนี้เห็นแค่นิดเดียว นะครับ เห็นปะ เพราะว่ามันโดนสายไฟแล้วก็ สางออกเพื่อไม่ให้มัน มันหลายล่ำมันจะหกนะครับ ตอนนี้ก็หก ก็ต้องเอาออกนะครับเอ แล้วก็ได้ไม้ ไม้ไผ่ ได้รั้วหลายต้นนะครับ พอสมควร กลับมาจากเชียงใหม่ถึงจะได้มาเคลียร์นะครับ ใบกะสิล่นเบิดกะสิเลื่อยยากเด้อบาทนี่ พี่น้องเชียงใหม่เจอกันนะครับ ผู้ใดว่างกันมาซอยสางไผ่ได้เด้อ